เข้างาน กาชาดจังหวัดกาฬสินธุ์นะพี่น้องนะครับ มืดพอดีนะครับผม
อืม เอาสิเลี้ยวใส่เอา
คิดว่าวิธีอยู่ไหนอ๋อ
เขาบอกว่าหูแต่ว่าเลี้ยวซอยที่สามจะอยู่ซอยที่
ภาษามันเป็นซี่อย่างเราตัวนี้ นะครับตอนนี้เขามาในงานเลยนะครับตอนนี้ครับ ตอนนี้
แม่นเอื้อยอยู่หน้างานเลยตอนนี้เฮ้ยไหนบ้าน นี่เลยบ้านพักรองผู้ว่านี่ เดี๋ยวเด้ออ้อมขวาไปก่อน
หาทางไปหาเวทีว่าพอครับผมพี่น้อง
เออนี่ละเลี้ยวเลี้ยวเลยบ่ เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว
งานกาชาดจังห้วัดนะครับ
โอ ยคือบ่บอกขาดกันแท้มาขายต้นไม้หลายๆได้แม่น
<laughs> นัสซี่นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าพึ่ง เดี๋ยวอย่าพึ่งอย่าพึ่งเดี๋ยวไปกลับรถก่อน มอดสามแยกมอดสามแยกขนาดเป็นนั่นทางของงานจ่าชาติเป็นบ่แต่ว่าเขาเลี้ยวซ้ายไปเป็นบ่เออตอนนี้เลี้ยวขวามาแต่ว่าเออสิกลับรถโอเคบ่ เดี๋ยวเดี๋ยว
เก็บบรรยากาศงานกาชาดจังหวัดกาฬสินธุ์
เออเดี๋ยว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 ข้างนึง
นะครับผมก่อนเข้างานค่ำคืนนี้นะครับค่ำคืนนี้
อย่าพึ่งอย่าพึ่ง เดี๋ยวไปหาหมองกลับรถก่อน
2 ทุ่มถึงเที่ยงคืนนะครับผมพี่น้อง นี่เดี๋ยวผมกลับรถนะ นี่เดี๋ยว
เลี้ยวเขานี่บ่
นี่เดี๋ยวก็ถอยรถแล้วขอคนข้าวหนึ่ง
เออมองขายใหม่นี่แม่น
ไป
ขายตัวขายเตียงนี่
เฟอร์นิเจอร์สนอก
เฟอร์นิเจอร์นี่ เลี้ยวซ้ายออกไปฮอดหน้าโรงเรียนแม่นบ่
เฟอร์นิเจอร์เขาเรียก
เออเอ้ยเลี้ยวถืออยู่สัตว์
คนเฟอร์นิเจอร์
โรงเรียนกาฬสินธุ์พิทยาสรรค์เลี้ยวซ้ายแม่นบ่ ข้างหน้ามันเป็นโรงเรียนนะเขาเลี้ยวซ้ายเออเออ
ประสานทางน้องแมนธีรยุทธ์
เออเออ เดี๋ยวเดี๋ยวเลี้ยวซ้ายไปก่อนใช่ไหม
ขนมจีนอบแห้ง
เดี๋ยวเลี้ยวซ้ายวงเวียนกาฬสินธุ์เป็ดจีสามสี่หม่องคุณ เดี๋ยวเด้อ
ทางของงานพี่น้องนะครับ
เอ้ยมาหอดไฟแดง
ไฟแดงแล้วยังเนี่ย
ไฟแดงเลี้ยวซ้ายมันคือสิเลี้ยวซ้ายตัวเนาะมันออกงานเนาะ
อ๋อ
แม่น
ของงานไว้พี่น้องครับ
เอาไหมเอาไหม
<laughs>
โอ้ มันต้องเลี้ยวซ้ายมันบ่พอวง
ไปวงเวียนบางเที่ยวผ่านคิดว่าล่ะเมื่อกี้
เดี๋ยวเด้อ
นี่เดนี่เขาเรียกของงานแล้วตอนนี้
อันนี้งานบ่นี่
นี่ละงานนะอันนี้คือของงานเลยนะนี่
เอ้า เฮ็ดในบ้านนี่ โอ้ มันใส่ใส่วะ
เข้างานนะครับเข้างานอีกแล้วพี่น้อง
โอ้ ถามมันไหม
เข้างานนะครับตอนนี้หลงทางนะจ๊ะ <laughs> โอ้เพราะเลยหลงทางนะครับ หาหมองเขา หาเวทีพอ
อันนี้งานค่าค่ะ ค่าของงานบักไง
ทางเข้างานจริงๆเลยบัดนี้
ทางทอง อันนี้เลย
ทางเข้างานเลยเหรอบัดนี้ มันตลาดสดว่าสั่นนี่ตลาดสดอ่ะ
มองตลาดสดเลยแม่น เดี๋ยวบ่ว่าสถานีตำรวจแล้วล่าสุดนี่
เดี๋ยว
ให้ออกเส
ถึงหน้างานแล้วนะครับ แต่ไม่มีที่ ไปแล้วบัดนี้
สี่แยก
สี่แยกใส่ อย่าว่าสี่แยกเมื่อกี้เถอะ
สี่แยกเมื่อกี้เขาต้องตรงไปแม่นบ่
ตามพี่น้อง เสร็จงานแล้วครับผม 5 ทุ่มครึ่งเป๊ะเลยนะครับผมไม่มีเลทไม่มีเกินไม่ได้นะครับผม เกินไม่ได้เด้อพี่น้องนะครับผม นี่ครับผม นี่คือห้องแต่งตัวของศิลปินนะครับผม เปิงหน่อยนั่งเจ้เล่อยู่
ฮะ
เก็บของเก็บยังกลับบ้านแล้วครับบัดนี้ครับผมนะครับผม นี่น้องแมนพีรยุทธ์ ของกลับบ้านนะครับผม
โอ้ย <laughs> ก็สิวีน
ไอ้หยังยาย
คือ มาขอเงิน บ่มีเงินกินข้าวแล้ว
โอ้เล่นงานก็เล่นเกินหมู่
มาก
โอ้ FC ครับผมขอมาถ่ายรูปกับบอร์ดนะครับผม FC บุกหลังบ้านเลยครับผมบุกหลังบ้านถ่ายรูปกับพึ่งน้อยมั่งพึ่งถ่ายรูปกับหลายคนพี่น้อง คนนะครับ FC บุกมาหลัง
อะไรน่ะ
บุกมาหลังเวทีเลยนะครับผม ก็จะมาถ่ายรูปกับบอสนะครับ มาดูความวุ่นวายก่อนเลิกงานนะพี่น้องนะครับผม นะครับโอ้บุกมาถ่ายรูปรอถ่ายรูปกับบอสบิ๊กกับบอสแพรวพราวนะครับ แบบบุกเข้ามาเลยพี่น้อง บุกเข้ามาโดยตรง เป็นไงน้องแมน
เอา
เป็นไง
ลูกเจ๊กะ
โอ้ย เจอกับลูกใจเย็น
เอามา200เร็ว หาเจ็บของเหมือนนี่กล้างูนั่นน่ะ
ปัด
จะมาเตงไป
โอ้ยคนพี่น้อง
ไอ้แม่ใหม่ไปแล้วน้ำหนึ่ง
โรไผเป็นไผบุกเข้ามาแล้วนะจ๊ะ ตอนนี้รอบอสออกมานะครับผมผู้ละคนกับบุกเข้าไปได้เต้นเบิดแล้วพี่น้องบุกเข้าไปเบิดแล้ว <laughs> บุกเข้าไปได้ถ่ายกันทุกคนได้ถ่ายกันทุกคนนะจ๊ะนะจ๊ะ
กันคนละตา
FC นะผม FC ติดตาม ทุกคนพนะทุกคนติดตามทุกคนพนะเฮ้ยขอบคุณ FC พ่อลุงตื่นแล้วนะผมพ่อลุงตื่นแล้วนะโอ้ยตื่นแล้วพ่อลุง
ครับสวัสดีครับ
อ๋อ
เพิ่งตื่น
มาดู FC บุกหลังเวที สวัสดีครับผม
เรื่องไหน
กะใครแน่แล้วครับผมใครแน่แล้วครับ สวัสดีครับสวัสดีถ่ายได้ครับผมถ่ายได้ครับผม
มาแหละก็ขอทานลูกนะ
ได้ครับผมได้ครับ
ตัวจริงก็รอขึ้นกันนั่น
<laughs> ได้ครับ โอเคครับมาดู FC บุกหลังเวทีพี่น้องเอ้ยนะครับ แบบต่อแถวเป็นคิวเป็นแนวอย่างดีนะผม ต่อแถวเป็นแนวเพื่อ <laughs> เข้ามาถ่ายรูปกับบอสนะครับ ต่อเป็นแถวเป็นแนวอย่างดีเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับผม ขอบคุณ FC ที่เข้ามาถ่ายรูปน้ำเด้อครับผมขอบคุณแล้วกันนะครับผมเพิ่น เข้ามาถ่ายรูปนะครับผมเพิ่นติดตามอยู่นะครับ มาดูมาดูมาดู ครับผมได้ครับ โอ้ FC มาถ่ายรูปอยู่บัดใด <laughs> เพิ่นก็มาถ่ายรูปน้ำอยู่ครับผม เอานะครับผมพี่น้องฝากติดตาม กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กด กระดิ่งนะครับผมติดตามทินกร Channel นะครับผมทุกความวุ่นวาย ด้านหลังเวทีนะครับผมที่บุก มาถ่ายรูปกับบอสนะครับผม พี่น้องเข้ามาเป็นชุดเป็น เข้ามาแบบหลายเลยครับ อันนี้ในห้างก็อยู่
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเฮ้ยเขินจังเลยอ่ะ
<laughs> แบบแน่นขนาดเลยนะครับผมพี่น้อง FC ขอบคุณพี่น้อง FC จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ขอบคุณทุกท่านแล้วกันนะครับผมที่มา ให้กำลังใจทีมงานพวกเราหนาแน่นมากนะครับผมขอบคุณทุก Subscribe ทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์นะครับผม คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้คลิปหน้าจั่งพ้อกันใหม่นะพี่น้องเด้อขอบคุณที่ไม่ข้ามโฆษณาขอบคุณที่ดูคลิปจนจบนะครับพี่น้องครับ เอานะครับผมคลิปนี้สวัสดีครับ